Classic Gold โทร 026180808
เข้ามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
คือที่ผ่านมาทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศตัวเลขออกมาจริงๆแล้วเป็นทิศทางเชิงบวกด้วยซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าประกาศออกมาเชิงบวกราคาทองคำน่าจะตอบรับในเชิงลบนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาอยู่ในโซน1250นะครับตอนนี้มันภาพรวมสำหรับการลงทุนตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
ค่ะก็สำหรับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะคะก็จริงๆแล้วก็มีทั้งตัวเลขบวกแล้วก็มีตัวเลขลบด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานออกมานะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าดีกว่าที่คาดราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมานะแต่ว่าก็ถือว่าย่อตัวลงมาไม่มากนะคะแล้วก็ยังมีฐานรับที่แข็งแกร่งประมาณ
ครับ
1,250 เหรียญนะคะหลังจากนั้นก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตลาดทองคำนะคะก็ถือว่าสัปดาห์นี้จริงๆแล้วก็นักลงทุนก็ติดตามรอตัวเลขที่จะประกาศออกมาวันศุกร์นะคะซึ่งถือว่าจริงๆแล้วอาจจะดีล้อไปกับวันเมื่อวานนี้นะที่ออกมาเพราะฉะนั้นตรงนั้นอาจจะกดดันราคาทองคำได้แต่ก็จะเห็นได้ว่า ราคาทองคำนะคะก็ยังถือว่ายังมีแรงที่เข้ามาซื้อแล้วก็ทำให้ราคาทองคำยังประคองตัวในระดับ 1,250 เหรียญได้จากแรงซื้อที่ราคาทองคำก็ถือว่า rebound มาตั้งแต่จุดต่ำในสัปดาห์ที่แล้วที่ระดับ 1,180 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะและถ้าเรามาดูกันกราฟในรายวันนะคะก็จะเห็นได้ว่า สัญญาณการ rebound ของราคาทองคำในการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็ยังถือว่ายังมีอยู่นะถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่แนวรับบริเวณ
ครับ
1,225 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นมาทดสอบ 1,270 อีกครั้งแล้วก็ 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็มีอยู่นะแต่ว่าต้องบอกว่าภาพรวมในระยะกลางระยะยาวและยังถือว่า ยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะคะเพียงแต่ว่าฟอร์มในระยะสั้นเนี่ยยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้อง ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในวันศุกร์แล้วก็ในคืนนี้ไม่มีนะคะเพราะว่าเป็น วันหยุดวันชาติสหรัฐนะคะแล้วก็
ครับผม
ราคาทองคำก็น่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบนะสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็คาดว่าวอลุ่มการซื้อขายอาจจะเบาบางนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีประเด็นทางด้านไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าทางอียิปต์ที่เริ่มมีประเด็นนะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าปีนี้ทางด้านยุโรปแล้วก็ค่าเงินยูโรนะคะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากนักนะคะราคาทองคำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะไปผูกกับทางสหรัฐอเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ค่าเงิน
ฮะ ครับ ใช่ฮะ อืม
US ดอลลาร์เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นทางด้านยูโรอาจจะส่งผลกระทบต่อทองคำในทางอ้อมก็คือพอค่าเงินยูโรมีการผันผวนนะคะก็ไปส่งผลกระทบต่อค่าเงิน US ดอลลาร์แล้วก็มาส่งผลกระทบต่อราคาทองคำอีกทีนะคะ
ครับ
แต่โดยรวมอย่างแนวรับของวันนี้นะคะเราก็ยังให้ไว้ที่ระดับ 1,236 เหรียญแล้วก็ 1,225 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ 1,265 เหรียญแล้วก็ 1,275 ค่ะ
ครับผมกลยุทธ์ก็คือเล่นในกรอบก่อนใช่ไหมในช่วงนี้
ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะแนะนำว่าถ้าเกิดราคาทองคำย่อตัวแล้วไม่หลุดบริเวณ 1,225 เหรียญนะคะก็แนะนำอาจจะสะสมนะคะแล้วก็ทำกำไรบริเวณแนวต้านเพราะว่าโอกาสที่จะยัง rebound ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าอาจจะมีจุด stop loss ที่ระดับ 1,220 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับได้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์ 026180808 ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับราคาทองคำณวินาทีปัจจุบัน 1,253 เหรียญ 20 เซนต์ต่อทรอยอนซ์นะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับในช่วงของคืนนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่าเป็นวัน Independence Day นะครับหรือว่าวันชาติของเขานั่นเองนะครับตัวเลขที่จะออกมาสำคัญจริงๆแล้วจะอยู่ในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับทางด้านของตลาดแรงงานของเขาซึ่งคุณนัทก็ให้น้ำหนักความสำคัญค่อนข้างมากนะครับมากกว่าทางฝั่งของยุโรปนะครับที่ระยะหลังๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะมีแรงกระเพื่อมกลับขึ้นมาแต่ว่าความสัมพันธ์ต่างๆ correlation ต่างๆนั้นจะไปผูกกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนั่นเองนะครับ